สวัสดีครับพบกับรายการ beerreviewtoy นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มาในรูปแบบ <coughs> ของหน้ากากอุลตร้าแมนทาโร่นะครับเป็นแบบครอบครัวนะครับ ของแท้นะครับ ตอนนี้ขายกัน 10,000 บาทแล้ว หายากมากนะครับ ก็วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวนะครับ แต่ วันนี้เป็นวัน ครบรอบ3 ปีbeerreviewtoy นะครับ ก็ อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามกันมา ตั้งแต่channel เก่ายอด subscribe ก็ 200 กว่าคนแล้วนะครับ ปลื้มใจมากครับ แต่ละคลิปนี่ ยอดวิวนี่ บางคลิปเป็นแสนครับ ก็อยากจะ กราบขอบพระคุณจริงๆนะครับว่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ ก็ เราก็ได้ทำการเปลี่ยน channel แล้วนะครับว่า เรา มาอยู่channel ภัทรพลกันแล้วนะครับ ก็ channel ใหม่ก็ยอดวิวไม่ค่อยรุ่งเหมือน channel เก่าอะครับ subscribe มีแค่4 คนเอง ก็อยากจะฝากแฟนๆรายการผมนะครับ หรือคนที่ยังไม่รู้จักผมก็ subscribe และ กดไลค์นะครับ และแฟนๆที่มาเจอผมนะครับ ผมเปลี่ยน channel แล้วนะครับ ผมขอความกรุณา ช่วย subscribe channel ใหม่ด้วยนะครับ ก็ ต้อง ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณจริงๆครับที่ ช่วยติดตามกันนะครับ ก็ ซึ้งครับซึ้งจริงๆว่า จากเด็กคนหนึ่งที่รีวิวคลิป อยากเผยแพร่ไปว่าของเล่นอ่ะ มันไม่ได้ไร้สาระอย่างที่ผู้ใหญ่คิดกันนะครับ หรือเด็กบางคนเนี่ยก็คิดว่า ของเล่นน่ะไร้สาระอย่าไปซื้อเลยจู่ จริงๆมันไม่ได้ไร้สาระนะครับ บางชิ้นนี่ราคาเท่ากับทองคำเลยนะครับ ก็ เดี๋ยว ใครอยากเห็นที่หน้าตาที่แท้จริงของผมนะครับ ก็ เดี๋ยวไป add อินสตาแกรมของผมนะครับ เพราะว่าในนั้นเนี่ยมีหน้าตาที่แท้จริงของผมไว้ นะครับ ก็ ไลน์เบียร์1889นะครับ add กันมาได้ follow อินสตาแกรมนั่นก็คือเบียร์1889ครับ เหมือนกันครับ นะครับ ก็ อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้รีวิวกันเรื่อยๆนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันครับ ซึ้งมากอะ นี่ถ้าเกิดมันมีน้ำตาได้ที่ผมร้องไห้แล้ว นะครับ ก็ อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ชอบมาก ชอบจริงๆ ชอบที่เราทำคลิปเนี่ยแล้ว มีคนมาติดตามเราอะครับ จากเด็กคนหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรู้ว่าของเล่นเนี่ย มันไม่ได้ไร้สาระครับ มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเลยนะครับ จากคลิปแรกในช anel เก่านะครับ ที่ รีวิว มาสค์ไรเดอร์ดับเบิลนะครับ ทุกคนคงจะจำได้นะครับ ก็ ภาพไม่เต็มจอครับ ตอนนั้นก็มือสมัครเล่นนะ ก็ ใช้แนวตั้งนะครับ ก็คลิปตอนต่อมาก็ปรับปรุงกันเรื่อยๆนะครับ ก็ ติกันได้ครับ แต่อย่าให้มากไปนะครับ ติชมกันได้ ไลค์ได้ don't like ได้นะครับ subscribe ได้ยิ่งดีเลยครับ ใครที่ดูเนี่ยแล้ว subscribe เนี่ยผมขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจากใจเลยขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณมาก กรุณาช่วย subscribe ผมเถอะครับ นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ คือ มันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันซึ้งมากครับ ตอนนี้ที่ได้ทำคลิปนี้ออกมาคือแบบ นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ Instagram เบียร์1889 Line เบียร์1889ก็ ไป follow แล้วก็ add กันมาได้นะครับ ใครไม่มีเพื่อนคุยก็ มา add ผม เดี๋ยวผมจะช่วยเพื่อนๆคุยให้แล้วกันนะครับ ก็ ยังไงก็ ฝากติดตามคลิปไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็คงต้อง ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ